ดูไลฟ์อะไรนี่เองเปิด stream เหรอ
ใช่เหรอ ไหนใครได้มันอยู่ไหนบี มันอยู่ไหนมันดู stream ข้าอยู่ใช่ไหม มา รู้ไหมว่า snipe stream น่ะมันไม่ดีมันไม่ถูกมันไม่ถูกต้อง
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook PloyMiniGamer ทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ยัดสองยัดสอง ยัดสองหาปืนฮือดวนไอ้คูณแปดมึงมาอะไรเวลานี้นี่แต่กูก็เก็บ
อยู่ไหนอะบ้านหลัง
เขาไม่ลงมานะ
ตีหนึ่งแล้วก็ในมือ
ใครหยิบก่อสามใบนี้ไปค่ะขอให้มันห้ำหด แดงแดงมีแดงมี ถ้ามีคูณแปด
เอา
ไม่เหลือข้าไม่ให้ข้าไม่เหลือ
เฮ้ยงกพี่จังวะ
นี่อีกอันนึงอีกอันนึงไอ้กูตายไวแน่เลยกูเจอคูณแปดสองอันไม่กูไม่เจอเอาไปเลยพี่แฟง
วิ่งอยู่ข้างในบอท บอทปะวะไม่บอทหรอ
เขาอ้อมมานะอ้อมมาข้างหลัง
Marked a location.
เขาไปไหน
ดูอยู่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 
เด้อ
เจ็บมาก เขาหนี
หนีคนเดียวนั่นน่ะหนี
ไม่
น็อกน็อก
สวย มาดูอีกตึกหนึ่งไม่ได้ตึกนี้ ว่ามาเอาไฟปลาไว้ก่อน เอาไฟปลาไว้ เฮ้ยมาแล้ว สวย สวย
หนีออกมา
ตัวท้ายแล้ว
อยู่ไหนคุณโจ
ไม่อยากให้มวยมันถือปืนลูกเขาปืนชั้นสอง
ปึ๊บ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  ปึ๊บ กูกอขอบกูกอขอบได้กูกอขอบได้รอแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บดูอยู่ อะไรวะ ให้กูมีบทบาทนำการก่อขอบได้ก่อนเถอะ แม่งแต่ละคน หิวปั๊มปั๊มปั๊ม
ใช่ หลัง
ไปเลย ปืน ปืนโยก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 หมดเลยไม่ของอะไร
เฮ้ยขับให้หน่อย เดี๋ยวจะปั๊ม
อ้า
พี่แฟง
ไปแล้วครับ
ไปนะครับ
sniper ค่ะ
ทิ้ง
เราพักเป็น
98
คนเดียวไว้ก่อน
คน เห็นแล้วครับ
อุ้ย
บอทจะไม่เห็น
บง บงหนึ่งอยู่ในห้องน้ำใคร smoke วะ
ทำไมนะ
นี่น็อกตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
ทำได้ครับไม่ครับ
ดูไลฟ์อะไรนี่เองเปิด
เดี๋ยว
stream เหรอ
ใครวะ
เองพูดเองนะว่าเองเปิด stream อ่ะ
ใช่หรอ ใครวะ
ไม่แปลกครับ
เกิน
ดู stream พี่เหรอ
เล่นมาดัก
อ๋อ
ไหนใคร ใครดู stream ค่ะ เอ็งดู stream ข้าอยู่ใช่ไหม ได้มันอยู่ไหนบี มันอยู่ไหนมันดู stream ข้าอยู่ใช่ไหม มา เอ็งดู stream ข้าเหรอ
ทำไมทุกคนกระสุนเขียวเยอะจัง ไม่เป็น
รู้ไหมว่า snipe stream น่ะมันไม่ดีมันไม่ถูกมันไม่ถูกต้อง
อืม ขำจนแก๊กแล้วเนี่ยแก๊ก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 
อุ้ยมีคนมาเหรอ
ไม่ต้องพูดแล้วมันไม่ยอมยิงพี่แฟงด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้าพี่เนียน
ทุกคนทุกคน
ว่า
หืม
กระสุนเขียวหมด
เอามาข้างบนไงนี่
น่ะว่าแล้วมาแบกพี่ไปก่อน100ได้
เอ้ยเอ็งก็รับค่าขึ้นรถด้วยดิ เฮ้ยบังอาจจะใน
สนุกแล้วเราเล่นกัน
stream ค่ะเดี๋ยวเอ็งรู้เขาสูงพี่หนูเห็นตัว
เขาสูง
เขาสูงแล้วเห็นแล้วสอง
นอน
เออพี่
ตัว
ยิงใครอยู่เลย
เดินถอยกันพี่เดินถอยกัน
หนูเปิดจุดให้
โอ้โห
เปิดจุดที่หัว
เอ๊
มีซ้ำ
ตัวไกลอยู่ในร่างอ้วนอะระวังนะ สวย
เก็บทรงไม่ค่อยออกกูก็เมาอยู่เจ เล่นพุ่มไม้กับมันตรงข้ามมันเป็นพุ่มไม้ พี่กี้ ช่วยได้ปะช่วยบีดได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้
ตรงข้ามมันเป็นพุ่มไม้มันแอบพวกมันได้มันค่าแอบสวยชุบมันชุบมันชุบ ตรงนี้บีสองตัว
อืมเห็นแล้วครับ
สโมกตัวหนึ่งแล้วก็เนินเนี่ยตัวหนึ่ง บีค่อยๆอ้อมขวาข้าจะล่อหน้ามันให้ เข้าได้ปะบีเข้าได้ปะ
หนึ่งอะน็อกหนึ่งแล้ว ได้ผมมาแล้ว มันน็อกเลยนะ
โอเค
ตัวนั้นมา
สองตัวนะเห็นสองตัว
ไม่มันวิ่งถอยไปนี่วิ่งถอยไปนี่ตัวนึง ข้อเข่าตรงนี้ไม่ตัวนึง
อันนี้ตัวน็อกอันนี้ตัวน็อก ไหนวะ
ข้างเขาไม่ร่วงอย่างเงี้ย
ไหนวะ
ตรงเขาเลย
ตายตายเลย
เออ
มันยังอยู่บนเขาเลยบีคุง เราไปหาเนิน
ไปเถอะ
position ยิงมันดีกว่า
อยู่มาไล่เราอยู่มาไล่ตรงนี้
วิธียิงมันเบคุง เบคุงเห็นต้นไม้ไหมเดี๋ยวข้าจะสอนเห็นต้นไม้นี้ปะเบคุงเอาตัวเองอ่ะให้ต้นไม้บังแล้วเบคุงก็ยิงแทรกต้นไม้เว้ยมันจะมองไม่เห็นเรา
อืม
buggy
วิธีดู
buggy ขับมา
วิธียิงไอเหวนั่นน่ะ
buggy ขับลงไป
ลงไป buggy ใคร buggy ใคร
เฮ้ยหน้าผมมี buggy มาว่ะ
buggy ใครพี่แฟงพี่แฟงค้ำหนูค้ำขวา
น็อกน็อก
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอ
นี่แหละที่นี้แหละ
ตัวเดียวที่ขับมา
บนเขามีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ก็บนเขา
บนเขามีอีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
อยู่ตรงนี้ตัวนึง
ใคร smoke พี่แฟงใคร
Watch out!
smoke
Watch out!
ตรงนี้
Marked a location.
มีสองตัวข้างหน้าพี่ตรงห้องน้ำสองตัว
Watch out!
แป๊บนึงนะ
迫るショッカー地獄の軍団。
หมด เฮ้ย
ยิงแฟงคุงแฟงคุงข้างหน้าแฟงคุง เข้าปั๊มยาก่อน กิ้ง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 
หมด ตีเขาลูกซ้ายฝั่งซ้ายอ่ะให้เขาแบบเป็นไอ้นี่ตรงกลางได้ป่าวะ
ค้ำหน่อยค้ำหน่อย
ทำอยู่
หมดหมดหมดโอเค
พี่เดิน
รอดได้ไงวะ
คานเข้าวงก่อนนะคานเข้าวงไปได้ด้วยก่อน
แข่ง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  มันไม่เข้าวงสักทีหนึ่งวะแฟงคุงแฟงคุงจุบก่อนได้ไหมอ่ะ เข้าวิ่งก่อนเข้าแล้ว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 
ทำไม พี่เห็นคนตัวหนึ่งอยู่เนี่ย
Marked a location.
ใช่ข้าก็เหมือนเห็นตั้งนานแล้วนะแต่ข้าไม่รู้สึกมันเป็นบั๊กหรือเปล่า หนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นเล่นด้วยกันอย่าเดิน
บีเดินตามมาบีเดินตามมามันอยู่นี่แน่นอน
เดี๋ยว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 
มีข้างหน้าอีกตีหนึ่งให้
ข้างหน้าค่ะข้างหน้าค่ะ น็อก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 
ตัวท้าย
กระสุน100 นัด26 นัดไม่จักแม็กด้วยจังหวะนี้ฉันยังไม่มองใครอู้ก็เดี๋ยวนี่อ้าวตายไหมไม่มี มันต้องชักแม็กแล้วแหละ
เขาอยู่ขวาล่างเหรอ
เออใช่ข้าก็รู้สึกเหมือนเอง ข้าก็รู้สึกเหมือนที่เองรู้สึก เองคิดเหมือนข้าไหม B1 บีบี ข้าอยู่ข้างล่างแล้ว
ไม้
สวย นี่ขนาดโดนตอนไหนสตรีมนะเนี่ย <laughs>